ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Deep to Art ค่ะ เรา Deep Sea จาก Colar คนเดิม เพิ่มเติมคือมุมกล้องใหม่กับการนั่งทำหน้าคอมค่ะ มันแคบมากเลย แต่แบบเราบังเอิญวาดเสร็จแล้วก็อยากจะอัดคลิปนะคะ มุมกล้องมันก็อาจจะดูแคบๆหน่อย ก็ <laughs> ขอความกรุณาด้วยนะคะ ส่วนวันนี้เราก็มาวาดรูปอินจุนจากวง NCT ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ทางด้านซ้าย ติ้ง รูปมาไหมไม่รู้พูดไปก่อน โอเคค่ะ หลายคนอาจจะสังเกตว่ามุมวิดีโอมันมืดมาก เราก็คิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะ เราก็เลยแบบเอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงมาเปิดไฟฉายค่ะ เพื่อให้เรามองเห็นเส้นที่เราร่างไว้ ภาพนี้มันอาจจะดูแปลกๆหน่อยจากการที่เราไม่ได้ลองสีเลยค่ะ แบบเราระบายสดเลย แล้วก็ตอนวาดก็ปุบปับมาก ไม่ได้วางแผน จริงๆคิดว่าจะวาดนานแล้วแต่ไม่ได้วาดค่ะ เพิ่งได้จับจริงจัง ก็เลยรู้สึกว่ามันแปลกๆ ทุกคนก็คงจะคิดเหมือนกันว่ามันแปลกๆ จริงๆแล้วรูปนี้เราก็วาดเบี้ยวไปเยอะอยู่พอสมควรนะคะ แต่ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วก็ฝากติดตามพวกเรา Colar ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ